บรรยากาศภายในค่ายสุรธรรมพิทักษ์นะครับ สถานที่ก็กว้างขวางมากนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นค่ายไฟชิดนะครับที่ ฐานทัพ ทหารอเมริกันมาตั้งนะครับมาตั้ง นะครับ พอ ทหารอเมริกันถอนทัพออกไปนะครับ ก็เลยกลายเป็น ค่ายสุรธรรมพิทักษ์นะครับซึ่งอยู่ติดกับ ค่ายสุรนารีนะครับก็คือตัวนี้ก็คือเป็นแม่ทัพเออเป็นกองทัพน้อยนะครับกองทัพน้อยนะครับ ร้อยยี่สิบสามพันสองนะครับ ครับก็จะมีอาวุธเก่าๆนะครับเก็บไว้ นะครับ ชมบรรยากาศ <laughs> วันนี้วันอาทิตย์ไว้วันเสาร์วันเสาร์ก็เงียบสงบดีนะครับ นะครับกองร้อย นะครับนี่ก็เป็น ที่พักนะครับของ ทหารเกณฑ์นะครับทหารเกณฑ์นะครับจะมีโรงเลี้ยงอะไรอยู่ในนี้แหละครับ สองร้อยนะครับ ว่างก็พาตัดหญ้านะครับ เส้นทางตรงกันข้ามไปนะครับก็จะเป็น มหาวิทยาลัยสุรนารีนะครับ เดี๋ยวนี้มันก็สบายนะครับพอฝึกฝึกเสร็จสามเดือนนะครับ แยกเหล่าแยก ขึ้นกองร้อยแล้วก็ สบายแล้วนะครับสำหรับพลทหารทุกวันนี้นะครับ แต่ก็จะมีบางส่วนที่ ออกชายแดนนะครับก็สลับกันไปนะครับสลับกันไป คนที่อยู่นี่ก็จะเข้าเวรนะครับเข้าเวรกองร้อย หรือแล้วก็กองรักษาการนะครับ กองรักษาการก็ตรง ทางทางเข้ามาในค่ายนี่แหละครับ ก็คนละสองชั่วโมงนะครับสองชั่วโมงก็สลับกันไปนะครับ สลับกันไปสำหรับ ทหารเวรนะครับ อยู่ในนี้ก็จะมีวัดนะครับวัด วัดโบสถ์นะครับวัดโบสถ์ นี่ก็ใกล้จะถึงทางออกแล้วนะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นแล้วในนี้มันจะมีโรงเรียนนะครับโรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์นะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ส่วนใหญ่จะเป็นลูกหลานของ ทหารนะครับเข้ามาเรียนนะครับแล้วก็ก็จะมีบุคคลภายนอกเข้ามาด้วยนะครับ ไม่ไม่เฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นลูกทหารนะครับ ก็จะถึงทางออกนะครับตรงตรงข้ามกันตรงกันข้ามกันก็จะเป็นวิมหาวิทยาลัยสุรนารีนะครับ นี่ก็เป็นนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นที่เราเห็นอยู่ก็จะเป็น โรงเรียนนะครับโรงเรียน ค่ายสุรธรรมพิทักษ์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ